ครับผมก็สวัสดีนะครับผม วันนี้นะครับอยู่กับผมนะครับณัฐพรรับแก้เฟซ iG นะครับผม วันนี้ก็จะมา รีวิวเกี่ยวกับ การแก้เฟซลืมรหัสผ่านติดรหัส2ชั้นนะครับผมแล้วก็เครื่องที่ใช้เข้าเฟซบ่อยๆนะครับ หายไปแล้วนะครับ ใช้ไม่ได้แล้วนะครับ ถูกขโมยอะไรต่างๆนะครับผมแต่เข้าไม่ได้นะครับผมนี้นะครับ ลูกค้าก็ไปติดต่ออะไรมาเรียบร้อยนะครับทำอะไรเรียบร้อยนะครับผม ก็ขึ้นประมาณนี้นะครับผมก็ได้แก้ไขไปแล้วนะครับผม วันนี้ก็จะมาแก้เฟซติดรหัส2ชั้นนะครับ เพราะว่าแก้ ลืมรหัสผ่านไปแล้วนะครับผม ใส่รหัสผ่านไปแล้วนะครับ ก็กดเข้าสู่ระบบไปเลยครับผม โอเคนะครับผมพอเรากดเข้าสู่ระบบมาแล้วครับ ก็จะขึ้นหน้านี้นะครับผม เราจะกรอกเลขไปยังไงนะครับ ก็ไม่ผ่านนะครับ นี่นะครับกรอกยังไงก็ไม่ผ่านนะครับผม กดวางลิงก์ลงไปเลยนะครับผม นี่นะก็จะขึ้นมาประมาณนี้นะครับผมแล้วก็กดดำเนินการต่อเลยนะครับผม พอเรากดดำเนินการต่อแล้ว พอเรากดเพิ่มหมายเลขนะครับ ก็จะขึ้นให้เรานะครับ เปิดการยืนยันตัวตนแบบ2ชั้นนะครับ แบบใหม่นะครับผมเรากดกลับไปนะครับผม แล้วก็กดเข้ามาที่หน้าโปรไฟล์นะครับ ส่งงานลูกค้านะครับผมสำหรับใครนะครับที่มีปัญหาแก้ Facebook นะครับ สนใจอยากแก้ Facebook นะครับ มีปัญหาเฟซติดล็อกนะครับ หรือว่าเฟซเข้าไม่ได้ต่างๆนานานะครับผม ทักเข้ามาสอบถามได้เลยนะครับผม ตามช่องทางการติดต่อนี้เลยครับ ขอบคุณครับ